สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 2 มีนาคม 2024 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index 80 เหมือนเมื่อวาน Bitcoin Halving เหลืออีก 50 วัน 21 เมษายน 2024 ที่จะถึงนี้นะครับ Bitcoin จากเดิมที่ขุดได้ 900 BTC ต่อวัน จะเหลือ 450 BTC ต่อวัน นะแต่เมื่อคืนนี้ทั้ง Dogecoin ทั้ง Floki Inu Shiba Inu เหรียญหมา เหรียญแมว เหรียญมีม พุ่งกระฉูดไม่เกรงใจใคร เพื่อนสมาชิกหลายท่านคอมเมนต์เข้ามา พี่บอลทำกำไรแล้ว พี่บอลผมหลุดดอยแล้ว อดทนมานานดีใจมากนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยทำกำไรมหาศาลนะเมื่อเช้านี้ผมก็ตั้งกระทู้ภาพมีมนะภาพมีมที่บอกว่าบางทีก็อยากขายแต่ก็กลัวขายจุดๆๆหมูนะครับ ก็ปรากฏมีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาหลายท่านหลายความเห็นนะบางคนบอกว่าต้องขอสารภาพตอนนี้ขายหมูไปแล้วนะครับ บางคนถามว่าพี่ผมถือต่อดีเปล่านะควรจะ รอให้มันพุ่งกว่านี้หรือเปล่านะครับ บางคนมองว่าถ้าขายตอนนี้ไอ้ที่เราอดทนมา 2-3 ปีมันทิ้งขยะไปเลยไม่มีค่าเลย นะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นคำตอบที่ถูกทุกข้อนะเพราะอะไรตลาด Crypto เวลาเราติดดอยเวลาเราพอร์ตแตก ไม่มีใครเสียใจแทนเรา ไม่มีใครร้องไห้แทนเรานะครับ เวลาเหรียญมันพุ่ง 20-30% ไม่มีใครดีใจเท่าเรา เรารู้ตัวเราดีที่สุด เรารู้สถานการณ์การเงินของเรา สถานการณ์การเงินทางบ้านเราดีที่สุดนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Bitcoin ปีหน้าปี 2025 เนี่ยมันต้องราคาดีกว่านี้ มันอาจจะ แสนดอลลาร์หรือมากกว่าแสนดอลลาร์ก็ได้ ส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่จากนี้ไปถึงปีหน้าเนี่ยนะสิ่งที่ผมเชื่อมั่นเช่นกัน คือ correction นะครับ correction แบบแรงๆ ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทางบ้านหลายคนก็เชื่อเหมือนกันนะครับ บรรยากาศของตลาด Crypto ไม่ต่างอะไรกับ คอนเสิร์ตเพลงเพื่อชีวิตคอนเสิร์ตเพลงร็อก นะไม่ว่าเราจะทำตัวดียังไงเราจะแต่งตัวเรียบร้อยยังไงจะภาวนาขออย่าให้มีเหตุยังไงมันต้องมีคนตีกัน นะภาษา Crypto คือมันต้องมีคนเท นะครับ อาจจะเป็นการเทคอนเสิร์ต FOMC ลุงเจริญ20 มีนาคม FOMC meeting ก็ได้นะครับลุงเจริญอาจจะออกมาบอกว่าตอนนี้ตลาดแรงงานแข็งแกร่งนะตัวเลข CPI ไม่ดีอาจจะชะลอในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยและอาจจะมีเจ้าเทนะสาย short กระโดดขึ้นคอมใส่ก่อนได้ปูดหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นคอนเสิร์ต ประธานแกรี่กับ Coinbase นะคดีความของ SEC กับ Coinbase ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอากาศนะ SEC ฟ้องว่า Coinbase ขาย Security เหรียญที่อยู่ใน list ทั้ง ADA Solana Polygon Filecoin Sandbox ICP เนี่ยอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันยังอยู่ในอากาศว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ถ้าศาลตัดสินว่าไอ้13 โทเค็นไม่ถือเป็น security ใน secondary market ก็โอเคจบข่าว ต่อไปเป็นข่าวสังคมไฮโซ Crypto นะครับ แต่ถ้าศาลบอกว่า บางส่วนเป็น security บางส่วนไม่เป็น security ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้นะครับประธานแกรี่ก็อยากตบหัวเข็มขัด คุณไบรอันอาร์มสตรองนะไบรอันอาร์มสตรองก็อยากจะเล่นแกรี่ระเบิดขวดนะครับ การชนะของแต่ละคดีเนี่ยเพื่อนๆถ้าสังเกตนะฮะ มันไม่เคยชนะแบบขาดลอยนะเหมือน Ripple กับ SEC บางอย่างชนะบางอย่างไม่ชนะ Coinbase ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นคอนเสิร์ต Mt. Gox นะ Trustee อาจจะออกมาประกาศว่าเอาละวันนี้ของจริงนะเราจะคืนเงินเยนเงิน fiat เงินดอลลาร์หรือคืนบางส่วนเป็น Bitcoin คือบางส่วนเป็นเงินเยนให้กับผู้ประสบภัย อาจจะมีการเทขายอาจจะมี FUD แรงๆนะครับ FUD Mt. Gox บางคนอาจจะมองเป็นเรื่องตลกนะแต่ Mt. Gox เนี่ย เราไม่กลัวแต่มีคนกลัว ยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้ตอน bull market เนี่ย มือใหม่เงินใหม่เข้ามาเยอะนะขี้ตกใจเยอะ แล้วก็เวลาเทเนี่ยนะถ้ามันมีแท่งแดงๆ หลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย ตลาด bull market ถ่านหมดแล้วหรือเปล่านะอาจจะมีคนเท take profit ดีกว่านะครับ และสำคัญสุดส่วนของ leverage ส่วนของตลาดฟิวเจอร์นะตลาดฟิวเจอร์เนี่ย เป็นส่วนที่ขับเคลื่อนราคาของ Crypto นะครับถ้าไม่มีฟิวเจอร์เนี่ยผมเชื่อเลยว่า วันนี้ Bitcoin ไม่มี 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ ETH ไม่มีทางแตะ 3,500 ดอลลาร์สหรัฐ นะที่มันแตะเนี่ยมันแตะเพราะคน leverage นะครับถ้ามันมีการ leverage ขออภัยถ้ามันมีการ liquidate แรงๆ แล้วมันเป็น trigger effect เป็นแบบ domino effect เนี่ย มันอาจจะมีการ flash crash เกิดขึ้นก็ได้ นะครับ เพราะนั้นมือใหม่สายซิ่ง ระวังกันให้ดีนะตีเส้นกันให้ดีตามข่าวกันให้ดี เตรียมเงินช้อนกันให้ดีนะครับทั้งนี้ผมไม่ได้มาพูดให้เสียบรรยากาศนะผม ข่าวกาวเนี่ยมันมีให้ผมอ่านทุกวันทั้งวันนะครับ แต่บางทีผมอ่านข่าวกาวเนี่ยผมนึกตลอดมันต้องมีคนใหม่มือใหม่ที่เข้ามาดูแล้วแบบเอ้ยทุกอย่างบรรยากาศกำลังดี เล่น leverage สัก 10x 15x เนี่ย นะกาวบางทีก็เป็นเรื่องดีแต่กาวเนี่ยอย่าทำให้มันทำให้เราหลอนนะครับก็วันนี้มาเตือนกันประมาณนี้ทั้งเตือนตัวผมเองแล้วก็เตือนเพื่อนๆในชุมชนนะฮะเพื่อนๆที่มีประสบการณ์เพื่อนๆที่อยู่มาหลายไซเคิลแล้วเนี่ยคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม